เนื้อเพลงสิมาฮักอย่างตอนนี้แล้วกูก็นั่งเออกูเปิดไฟแต่กูว่ากูเปิดชัวร์เพราะว่าแม่งอาบน้ำมืดเข้าไปมันก็บ้านมันก็มืดแล้วกูก็ต้องเปิดอยู่แล้วแล้วตั้งแต่กูเปิดกูยังไม่ได้ปิดเลย มีคนมาปิด เต็มเสียงนะเต็มเสียงกุ๊ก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  โดเรมีฟาซอลาทีโด โดเรมีฟาซอลาทีโด หากมีเวลา เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไป กับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแหน่ เพี้ยนมาก บ่แม่นปล่อยถิ้ม ให้ใจกำพร้าความฮัก อ้ายค่อยค่อยห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขา แล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี เต็มเสียงอยู่ไหมเนี่ย ตอนมีคือบ่ รักษา มาไขว่คว้าอย่าง อันนี้ไม่ใช่อันนี้สลิก ควายยังยามน้องเบิดใจ อ้ายทิ่มน้องแล้วไป มีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาหวงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจ แล้ว แล้ว คนที่แอบฟังอยู่มึงร้องเหี้ยอะไร